ที่เข้ามาเล่น คลิปเรลเนาะค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เพื่อนๆเข้ามาทักทายให้กำลังใจได้นะคะ สวัสดีค่ะ ง่ายๆหลงเงินเขานะ มากินขนมจีน กำลังไป โอเคหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ขึ้น วันละสองครั้งเนาะค่ะ บางคนปาไป ชั่วโมงครึ่งขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆก็พยายามกันทั้งนั้นพยายามหลายๆ คุณยายเยือมก็เป็นพลังยินดีนะคะ ค่ะ ก็ตอบกลับแม่อามก็ ยินดีกับคุณสมทวินนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ อ๋อ น้องสาวน้องจิรวรรณอินทุ ค่ะกลางคืนติดธุระ ก็เลยเอ๊ะทำงานให้เสร็จ เพื่อนเข้ามาหรือยังไงทำงานได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ มอบให้ค่ะมีแต่พลังบวกทั้งนั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกชายมาให้กำลังใจ อันแรกเหมือนกันเลยค่ะ แต่เพื่อนๆก็ผ่านไปกันหลายคนแล้วค่ะ <laughs> คุณประสิทธิ์ผ่านแล้วใช่ไหมคะผ่านทุกอย่าง น้องจิรวรรณบอกสวัสดีทุกท่านค่ะ ยายน้อง จิรวรรณ ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันเนาะค่ะทุกทุกคนก็ต้องอ่า ช่วยตัวเองแล้วก็สาวมา ให้น้ำวัว เป็นคนเลี้ยงวัว <laughs> พากันมาให้น้ำวัวก็เปิดดวงตาไว้ให้พี่แรกเหมือนกันเลยค่ะ แต่เพื่อนๆก็ผ่านไปกันหลายคนแล้วค่ะ <laughs> คุณประสิทธิ์ผ่านแล้วใช่ไหมคะผ่านทุกอย่าง ที่ตั้งใจไว้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ค่ะ เช่นเดียวกันเนาะค่ะ ขอบก็ ยินดียินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีเปิดประตูเปิดไฟ ใจขอบคุณพลังบวกเนาะค่ะ ขอบคุณสองดวงตาที่กำลังดูอยู่เนาะค่ะ ค่ะแม่อามก็ เปิดต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ คุณสรัณพรก็สวัสดีค่ะแม่อาคุณค่ะน้องสรัณพรกำลังรับชมนะคะค่ะขอบคุณค่ะ น้องจิรวรรณก็ตอบกลับ น้องแนนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆก็พยายามกันทั้งนั้นพยายามหลายๆหน่อย <laughs> เชิญเข้ากล้องหน่อย แม่อามก็เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เที่ยงนี้บ่ายนี้ก็รู้สึกเก็บนาทีกว่าจะได้แต่ละ ขึ้นช้านะคะขึ้นช้าเนาะ แต่ก็ต้อง ยมมีโทรสั่งไปยายจดนะ จ้ะจดมั้ง ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ คุณ อ่า ไม่ทราบว่าผ่านไปยังคะผ่านแล้วยังเนาะ แต่ตัวเอง มีคันเดียวค่ะมีคันเดียว สู้ค่ะ มีพลังลงคลิปมีพลังทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะขอบคุณคุณสบายนางมากนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก็เอาใจช่วยกันทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเห็นเพื่อนๆเปิดไฟไว้ ก็เข้ามาให้กำลังใจค่ะไม่ว่าแต่ใครเนาะ เพื่อนภาพบุรุษ ขอบคุณมากเลย เยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะนี้พอดี มีธุระตอนดึกค่ะตอนดึกมีธุระ ก็เลยอามคนสวยก็สวัสดีคุณสรัณพรเช่นกันค่ะ สวัสดีทักทายกันนะคะมีสุข สุขกายสุขใจ สู้ๆค่ะพี่สาวน้องแนนบ้านนาเนาะน้องแนนบ้านนาก็ เอ่อเป็นน้องสาวค่ะเป็นน้องสาวเงียบเหงาค่ะ เอ่อพอดีกำลังบ่นว่าคืนนี้ไม่ว่างอะค่ะก็เลยเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ คุณยายบ้านใกล้เรือนเคียงก็ เอ่อให้กำลังใจตลอดค่ะ <laughs> ร้านอาหารก็ ขายดีเนาะค่ะช่วง เวลาเที่ยงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณน้องสุสรัณพรนะคะขอบคุณน้องสรัณพรที่เข้ามาให้กำลังใจพี่เนาะค่ะค่ะ ก็ค่ะ ใครเนาะหนึ่งดวงตาที่เข้ามาทักทายป้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ มีกำลังใจค่ะเพื่อนๆเข้ามาก็ น้องๆเข้ามา อ่าวันนี้มีลูก <laughs> พูดไปแล้วก็ขำตัวเองเนาะ หลงทางยังไงก็ไม่รู้ไปไม่ถูกสวัสดีคุณสบายนางเช่นกันค่ะอ๋อน้องจิรวรรณบอกสบายดีอ่า ขอบคุณจ้าขอบคุณคุณยายแรกเหมือนกันเลยค่ะ แต่เพื่อนๆก็ผ่านไปกันหลายคนแล้วค่ะ <laughs> คุณประสิทธิ์ผ่านแล้วใช่ไหมคะผ่านทุกอย่างหมื่นนาทีค่ะมันมันเยอะมาก ยังไม่จบปหนึ่งเลยแล้วเมื่อไหร่จะจบปหก ขึ้นไลฟ์ช่วงเวลาที่สะดวกเนาะค่ะ เกรงใจเพื่อนๆเหมือนกันเนาะค่ะแต่ก็ จับมือกันไปเนาะค่ะค่ะ อบอุ่นนะคะ อบอุ่นค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีสุภาพบุรุษเข้ามาให้กำลังใจสองท่านก็ไม่ได้ง่าย เงินเขาไม่ได้ไม่ได้มาแบบง่ายๆอะค่ะ ต้องสู้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ มากเลยนะคะ สวัสดีจ้า มาทักทายจ้า ยายไพก็เงียบเหมือนกันค่ะ เงียบค่ะ เงียบค่ะ ขึ้นเวทีก็เงียบค่ะ ไฟได้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ พอดีว่าคืนนี้ไม่ไม่ว่างเนาะ ก็เลยขึ้นคอนเสิร์ตให้น้องสาวก็ น้องอรุณก็เปิดดวงตาไว้ให้พี่เนาะค่ะ น้องจิรวรรณด้วยด้วยค่ะ น้องก็ขยันค่ะ น้องก็เป็น คุณค่ะน้องสรัญ